อันดับแรกนะคะเราก็เข้ามาที่ Instagram ของเรานะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้เลยค่ะที่เป็นรูปกล้องตรงนี้นะคะตรงซ้ายมือนะคะคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นเราก็มาเลือกฟิลเตอร์ที่เราอยากได้นะคะว่าจะเอาฟิลเตอร์ไหนฝนเอาเป็นฟิลเตอร์นี้นะคะหลังจากนั้นทุกคนก็ไปกดตรงที่มันเป็นช่องสาม สามช่องตรงนี้นะคะก็คลิกเข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเราก็ ถ่ายไปเลยค่ะมันจะเป็นภาพที่ไม่ซ้ำกันอันนึง เริ่มถ่ายอะไรนะคะ โอเคค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วก็บันทึกได้เลยค่ะตรงนี้คลิกเข้าไป แล้วก็บันทึกข้างบนนะคะหรือว่าเราอ่ะจะลง Instagram เลยก็ได้แต่ว่าเรา มาสอนทุกคนนะคะก็เลยจะเซฟไว้ก่อนแค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหรือจะเอาแบบฟิลเตอร์อื่นๆก็ได้ก็เลือกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอยากได้ฟิลเตอร์แบบไหนเออ สวยนะลองไปทำดูค่ะมีหลายฟิลเตอร์มากหรือว่าใครอยากให้แบบว่าแจกฟิลเตอร์อะไรก็บอกมาได้เลยนะคะบ๊ายบาย